คุณทุกคนนะครับเดี๋ยว10 กันยา กาเบอร์ 1ไปด้วยกัน
ถ่ายหน่อยถ่าย
10 กันยาได้เวลาที่เราจะส่งเสียงของชาวแกลงเขาชะเมาให้ดังกระหึ่มอีกครั้ง นะครับ
สวัสดีทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กัน
ถ่ายขึ้นมาได้เลยนะครับต้องขออนุญาตนะครับเดี๋ยวรถจะติดจนเกินไปนะครับ
ที่จังหวัดระยองเขต 3 นะครับ
ด้านหลังถ้ารถติดขออภัยด้วยนะครับหาจังหวะแซงได้เลยนะครับ ยังไงฝากช่วยกันดูแลรถราด้านหลังด้วยนะครับ ขออภัยทุกท่านจริงๆนะครับหากทำให้การจราจรติดขัดนะครับ ยังไงฝากทีมงานช่วยดูแลนะครับ โบกรถให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่ตลาดนัดหนองกระเพาะนะครับ
10 กันยาเชิญชวนกันมาเลือกตั้ง กันให้มากๆนะครับ 10 กันยา
ตอนบ่าย 3:30นะครับทุกคนสามารถ
กาเบอร์1นะครับจะได้เห็นการทำงาน
ไปเจอกันที่นั่นได้นะครับระยองเขต 3นะครับ
แบบก้าวไกลแบบเต็มคาราเบลแบบไร้รอยต่อทั้ง5เขตทั้งจังหวัดระยองเหมือนเดิมอย่างแน่นอน
ตลาดหนองกระเพาะบ่าย 3:30 ได้เจอพี่ทิมแบบ
นะครับ10 กันยากาเบอร์ 1 ไม่ว่าก้าวไกลจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
ใกล้ชิดแน่นอนนะครับ ฟังปราศัยกันฉ่ำๆนะครับ นี่คือคุณโยพงศธรนะครับคือผู้ลง
เรา เป็นฝ่ายประชาชนนี่คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุด
รับสมัค รสส พรรคก้าวไกลนะครับ
นะครับทุกนโยบายที่เราหาเสียงไว้เราพร้อมผลักดันต่อเนื่องอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
เบอร์1 นะครับ
เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เสนอกฎหมายแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้เหมือนเดิม
นี่เธอมีคนมา
นะครับ
ตลอดทางเลย
10 กันยากาเบอร์ 1ค่อยๆขยับตัวได้เลยนะครับรถค่อยๆขยับตัวได้เลยนะครับด้านหลังรถติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเบาก่อนนี้พี่ BM ขยับไปแซงไปก่อนนะครับขออภัยด้วยนะครับเชิญแซงได้เลยนะครับขออภัยที่ทำให้การจราจรติดขัดนะครับเรากำลังเร่งแก้ไขนะครับค่อยๆขยับไปได้เลยนะครับต้องขออภัยอาจจะจอดนานไม่ได้นะครับ จะได้ไม่ สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นที่ กำลังสัญจรไปมานะครับต้องขออภัยจริงๆขอบคุณทุกแรงใจนะครับขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่มาทักทายกัน10กันยากาเบอร์
สวัสดีทุกคนนะครับอยากจะ
1นะครับ10 กันยา
มา ไลฟ์สักครู่นะครับตอนนี้
กาเบอร์ 1
อยู่ที่ระยองครับมาหาเสียงให้กับคุณโยนะครับ ว่าที่ผู้สมัครของเรานะครับได้เบอร์ 1คราวนี้นะครับสำหรับแกลงแล้วก็เขาชะเมาแล้ววันนี้ก็มีสสบัญชีรายชื่อครับคุณพูนศักดิ์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมขยะมลพิษซึ่งก็เกี่ยวข้องกับคนระยองโดยตรงเนาะเพราะว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมพวกขยะอุตสาหกรรมพวกน้ำมันรั่วที่ระยองปี
สวัสดีครับ
2556 ปี 2565 ก็เลยชวนคุณพูนศักดิ์ที่เป็นสสบัญชีรายชื่อที่ทำงานเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดนะครับมาช่วยหาเสียงให้กับคุณโยด้วยส่วนวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีแวะอีก2ตลาดพรุ่งนี้ผมก็ยังอยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยวจะอัพอีกทีหนึ่งว่าไปที่ไหนบ้างนะครับคนจะได้เจอกันเยอะๆแต่สำหรับวันนี้มี 3:30 กับ 4:30 3:30 ที่ไหนครับคุณโย
ตลาดหนองกระเพาะครับ ตลาดหนองกระเพาะ 3:30 และตลาดวังว่า 4:30 ครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ใกล้นะครับหรือช่วยกันเป็นหัวคะแนนธรรมชาติกันอีกหนึ่งครั้ง ช่วยบอกนะครับว่าจะไปเจอกันที่ตลาดหนองกระเพาะกับตลาดวังว่านะครับสองที่นะครับจะได้มีโอกาสได้มาเจอกันสักเล็กน้อยวันนี้ยังแบบหอมปากหอมคอครับเพราะว่าเป็นวันศุกร์ก็ยังไม่กลับบ้านบางคนก็ยังไปทำงานกันอยู่นะครับแต่ว่าอากาศก็ดีอย่างที่เห็นครับอากาศสดชื่นไม่มีแดดนะครับสบายๆชิลๆแล้วก็ยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวคงจัดหนักอีกทีหนึ่งตอนที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่บ้านก็คงจะได้หาเสียงกันแบบเบิ่มๆอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ทั้งสองตลาดที่ได้พูดไปมาแล้วนะครับตลาดชื่อ
หนองกระเพาะครับ 3:30และตลาดวังว่า 4:30ครับ
ครับก็ไปเจอกันที่นั่นได้แบบโหมโรงแบบหอมปากหอมคอนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจัดหนักกันครับ นะครับยังไงเดี๋ยวดูบรรยากาศระยองที่นี่สักเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้ก็ผ่าน เป็น โรงพยาบาลแกลงนะครับก็
ขอบคุณครับสวัสดีด้านหน้าด้านในนะครับ
งดใช้เสียงไปแล้วก็อยากจะขอ
ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันครับนี่คือเสียงจากพรรคก้าวไกล
ส่งกำลังใจให้กับ แรงงานแพทย์แล้วก็แรงงานพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่
วันนี้ผมมากับคุณทิมพิธานะครับ
นะครับเพราะว่าดูในตัวแรกแล้วเนี่ยปัญหา
นายก ในดวงใจของเรา
สาธารณสุขที่ระยองมากจริงๆ
ฝากทุกคนด้วยนะครับพี่ๆขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจ
อัตราส่วนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยประเทศประมาณเกือบ10 เท่านะครับ
10 กันยาตีกาเบอร์หนึ่งด้วยกันนะครับ ส่งเสียงผ่านบัตรเลือกตั้งกันดังๆ
ก็จะ พยายามใช้กรรมาธิการสาธารณสุขในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับ
กำลังจะต้องออกไปที่โรงพยาบาลแกลงอีกรอบหนึ่งครับเมื่อกี้ป้ายบอกไว้นะ
ขอเชิญชวนทุกคนนะครับเชิญชวนเจ้าหน้าที่
อ๋อครับผมก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ
คลินิกบัญญัติการแพทย์ด้วยนะครับยังไงขอเชิญชวน10 กันยาไปเลือกตั้งกาเบอร์หนึ่งกัน
นายกสู้สู้สู้แน่นอนครับ หัวใจ สีส้ม8 หัวใจผมให้ 9 หัวใจเลยครับในฐานะที่
ทุกคนเลยนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับศูนย์ประสานงาน
เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะ
บริษัท AMKB Life ฝากด้วยนะครับทุกคนนะครับ
ครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะ
กาเบอร์หนึ่งกันให้ถล่มทลาย
อย่างนี้มีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือด้วยก่อนที่เดี๋ยวจะ
นะครับเซนโก้โฮฝากด้วยนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ10 กันยา
ปิดไลฟ์เดี๋ยวขอ
กาก้าวไกล
เดี๋ยวเราใช้วิธีไลฟ์น้อยๆไลฟ์บ่อยๆดีกว่านะครับรู้ว่าทุกคนทำงานอยู่แล้วก็ต้องมาแอบดูไลฟ์ตอนนี้ใช่ไหมล่ะบ่ายสอง <laughs> แซวเล่นก็อยากจะฝากทาง Instagram Live นะครับว่ามีเลือกตั้งซ่อมวันที่10กันยายนนะครับสำหรับระยองเขต3ก็จะมีแกลงกับเขาชะเมานะครับคราวนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามีคนออกนอกพื้นที่ไปทำงานที่กรุงเทพก็ดีที่ชลบุรีก็ดีหลายๆที่เนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า มีเลือกตั้งซ่อมวันที่10กันยายนนี้ก็อยากจะขอพลังจากเพื่อนๆชาว Instagrammer นะครับถ้าใครมีเพื่อนเป็นคนระยองนะครับโอ้เทศบาลตำบลสุนทรภู่เลยเหรอนะครับเดี๋ยวต้องงดใช้เสียงแล้วเพราะเป็นโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวคงต้องไปแล้วแต่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครมีเพื่อนที่เป็นคนระยองคนแกลงคนเขาชะเมาที่ไปอยู่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศหรือแม้แต่อยู่ต่างประเทศถ้าท่านพอจะไหวนะครับในการเดินทางกลับบ้านเกิดกลับมาติภูมิมาเลือกตั้งกันครับ10กันยายนกาเบอร์1ให้กับพรรคก้าวไกลอย่างถล่มทลายก็ขอไลฟ์เพียงแค่นี้แหละครับเราไม่ไลฟ์นานแล้วเดี๋ยวที่ตลาดเดี๋ยวค่อยไลฟ์อีกทีอย่างนี้ดีกว่าไลฟ์น้อยๆไลฟ์บ่อยๆดีกว่าไลฟ์นานๆแล้วไม่มีคนดูแล้วก็อย่างที่บอกครับตอนนี้โรงพยาบาลแกลงแล้วต้องของดใช้เสียงนะครับขอบคุณครับ ขอปิดไลฟ์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับขออนุญาตใช้เสียงเบาๆนะครับเขตโรงพยาบาล